Le français est une langue romane de la famille des langues indo-européennes. Le français qui s'est formé en France et aujourd'hui parlé surtout les cantonants par environ deux cents millions de personnes. Le français est une langue romane les cantonants par environ deux cents millions de personnes. สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการคู่หูตะลอนชิมค่ะวาไรตี้ดีๆสำหรับคนรักอาหารนะคะคุณผู้ชมคงงงใช่ไหมล่ะคะว่าสารีเนี่ยมาซุ่มซ้อมภาษาฝรั่งเศสทำไมนะคะแน่นอนเลยนะคะว่าวันนี้นะคะเราคงจะต้องได้ใช้ภาษาฝรั่งเศสอย่างแน่นอนเลยนะคะเดี๋ยวสารีขอซ้อมต่อแล้วกันนะคะคุณผู้ชมคะ Le français est une langue romane.
And I'm saying it over again and again.
วันนี้น้องสารีคนสวยมานั่งฝึกอ่านภาษาฝรั่งเศสทำไมกันล่ะนี่ แล้วนายเอกหายไปไหน ว่าแต่ว่าทั้งสองคนพามาตะลอนชิมอะไรกันล่ะเนี่ย น่าสนใจจริงๆเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชม
Did we have a chemistry?
โหแดดร้อนขนาดนี้ ดีนะแม่ให้ลมมา กางร่มก่อนดีกว่า แดดร้อนกว่าจะรอยายสาหลีอะไรมาอีก โอ้โหแม่ ลมอะไรวะเนี่ย ชิมไปดีกว่าไอ้ สวัสดีครับคุณผู้ชมโหรายการคู่หูตะลอนชิมวันนี้นะครับจะพามาร้านอะไรร้านหนึ่งนี่แหละผมตามหาสาหลีอยู่เนี่ยแดดก็ร้อน เขาบอกว่าอยู่ตลาดไทแถวแถวคลองหลวงเนี่ย ไปไหนเนี่ยไม่ไหวแล้วลมปล่อยมั้งไม่ได้กันแดดอะไรเลย โอ้โหหลบร่มกันดีกว่าแดดร้อนเนี่ยแม่ให้ลมมันก็ไม่ได้เรื่องเลย นี่ร้านอาหารนี่นะ สงสัยจะต้องมีอะไรให้เราแก้หิวแล้วครับอืม เดี๋ยวเข้าไปทานอาหารดีกว่าแล้วว่าชื่อร้านอะไร Le NOIR Cafe and Restaurant โอ้ได้การละไปละ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ด มือถือไม่ใช่รถแล้ว โอ้โหว้าวได้เวลาพักผ่อนแล้วเนี่ยเห็นร้านแล้วก็หิวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ผมสัมผัสได้ถึงของดำครับแถวนี้ ต้องมีที่ไหนแน่ๆ นั่นไง เธอมีอยู่จริงครับ เจนสัมผัสได้ ว่าของดำมีอยู่จริงที่ใช้ตาเนื้อดูนี่ไม่ใช่ตาทิพย์ ดำ
คุณผู้ชมคะดูสิคะอีตาพี่เอกนี่ไม่น่าเกิดมาเป็นผู้ชายเลยนะคะปากร้ายจริงๆอะ
โอ้โหไม่ต้องมาทำเป็นวีนใส่เลย แม่น้องดำดอก
อะไร คุณผู้ชมดูสิคะคุณดูสิคะ
ดูแอบมากินอาหารร้านดีๆแบบนี้ไม่ชวนเดี๋ยวงอนเธอเลยดีไหมเนี่ย
เอ้า
อือหือ
งอนไปตุ้นเลยงอนก็งอนไปสิเอาเป็นว่านะคะคุณผู้ชมคะอย่าไปสนใจเลยนะคะเรามาทำความรู้จักกับร้านนี้ดีกว่าค่ะกับพี่นุชเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชม
อ้าว
Goodbye, September, the saddest of words. School days are over and down on the playground the birds don't sing for free like they did. Maybe you thought I was joking, we were just kids.
Le NOIR ร้านอาหารชื่อเก๋ๆที่ใครๆก็ต้องชื่นชอบ เพราะที่นี่เขามีอาหารครบเครื่อง เรียกได้ว่ามาที่เดียวอิ่มกันเลยทีเดียว หากอยากเดินทางมาก็ง่ายๆ เพียงแค่เดินทางเข้ามายังตลาดไท ก็มุ่งหน้าตรงเข้ามายังโซนตลาดของต้นไม้ซอยที่ห้า ก็จะเจอกับร้าน Le NOIR ที่รอคอยกันแล้ว
ครับผมแล้วตอนนี้เราสองคนนะครับก็มาอยู่กับพี่นุชแล้วก็พี่มานพนะครับสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ับ
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
พี่มานพครับตะกี้เหมือนร้อนไงเอกเดินเหมือนหลงหลงมาครับร้านนี้จริงๆแล้วอยู่แถวไหนครับ
ที่นี่นี่ก็คือเขาเรียกว่าตลาดไทแล้วก็ที่เราอยู่ตรงที่เราอยู่ตรงช่วงนี้เนี่ยก็คือเป็นส่วนของเอ่อส่วนของโซนตลาดต้นไม้
อ๋อตลาดไทย ครับ
แล้วอย่างนี้เนี่ยชื่อของทางร้านเป็นภาษาฝรั่งเศสเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ แล้วก็แปลเป็นไทยได้ด้วย
ค่ะแปลว่าอะไรเอ่ย
อ่าเราตั้งชื่อชื่อร้านว่า Le NOIR Cafe เนี่ยเป็นเพราะว่าเราขายกาแฟ
อืม
แล้วกาแฟมันเป็นสีดำ
ค่ะ
อ
ก็คือกา
อืม
ืม
แฟดำอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าแปลเป็นไทยก็คือว่า อ่ารสชาตินัว เลิศ
อืมอ๋อแปลแบบว่า
นัวนี่ที่แปลว่าอร่อยเลิศ
อ๋อ
ใช่
แหมรู้ดีนะ
And I recall when I first saw.
แล้วเป็นมายังไงคะถึงได้มาเปิดร้านที่นี่อะค่ะ
เดิมทีเนี่ยเรามาขอเช่าพื้นที่ในตลาดไทเพื่อที่
ค่ะ
ครับ
จะเปิดร้านกาแฟทีนี้เนี่ยบังเอิญเนี่ยเขาก็เลยมีที่บริเวณตรงนี้เป็นที่ว่างอยู่
อืม ค่ะ
อืมครับ
เราก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเราเราอยากจะทำร้านอาหารด้วยกาแฟด้วยคือค่อนข้างครบวงจร
ครับ
อืม
มีทั้งกาแฟทั้งเค้กไอศครีมแล้วก็รวมทั้งอาหารด้วย
คือว่าถ้าเกิดใครมาทานเนี่ยครบเลยใคร
ครบเลย
ครบทุกอย่าง
อยากทานอาหารหวานอาหารคาวก็คือสามารถทานได้หมดเลย
ใช่ใช่
อ๋อแล้วอย่างนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ที่นี่เราเปิดมาเอ่อปีนี้เข้าสู่ปีที่สี่แล้วครับ
โอ้ปีที่สี่แล้วโอ้
อืม
ครับ
ครับผมแล้วอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
อาหารของที่เนี่ยครับมีประเภทไหนบ้างครับ
อ่ามีอาหารไทย
สำหรับในตัวของอาหาร อาหารไทย
ค่ะ
มีอาหารไทยมีสเต็ก
ครับ
มีอาหารอิตาเลียน
ค่ะ
ครับผม
นะคะ คือ เราพยายามมีหลายอย่างเพื่อไม่ให้ลูกค้าเบื่อ
ค่ะ อ๋
ครับ
เพราะว่าคนไทยจะมากินอาหารฝรั่งทุกวันก็ไม่ได้
อ อืมค่ะ
ต้องแล้วก็มีส้มตำด้วย
อืม
แล้วงี้สไตล์ของการตกแต่งร้านล่ะคะ ได้ไอเดียมาจากไหนคะ
เอ่อสไตล์การตกแต่งเนี่ยเราตกแต่งเป็นสไตล์ loft
ค่ะ
modern
ตายแล้ว
ค่ะ
ครับผมแล้วก็อาจจะมีในส่วนของจัดสวนบ้างนิดหน่อยเรื่องเรื่องของสถานที่เนี่ยคือเราแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันคือส่วนที่หนึ่งก็คือเป็นส่วนของของตัวร้าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คือลูกค้าทั่วไปที่มาก็จะมาอยู่ในส่วนของตัวร้านแต่ถ้าเกิดมาเป็นกรุ๊ปประมาณสักยี่สิบ
อ๋อค่ะ ค่ะ คือตรงโซนที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยแหละ
ที่ ค่ะเป็นโซนจัดเลี้ยง
ค่ะ อ๋อตรง
ครับผม
นี่เป็นห้องจัดเลี้ยง
นี้เรียกว่าโซนจัดเลี้ยงนั่นเอง
ใช่ ครับผม
โอ้โห
ค่ะ
นะครับก็สามารถที่จะมาใช้ห้องนี้จัดเลี้ยงได้ครับเราก็
อืม
อืม
มีพวกทีวีแล้วก็ชุดเครื่องเสียงเขา
ค่ะ
ครับ
สามารถที่จะมาใช้ทำกิจกรรมในห้องนี้ได้เลย
อ๋อ ใช
ครับ
วันนี้เนี่ยเอกก็เริ่มอยากจะทานอาหารแล้วนี่อาหารนี่ที่มีเตรียมมาให้พ่อเอกทานไหมครับ
่ แม่ พี่เรานี่ <laughs> ค่ะ
มีแน่นอนค่ะ
เยอะแยะเลยใช่ไหมครับ
มีแน่นอนครับ
ค่ะ
เริ่มพูดคุยได้สักพัก ก็เริ่มถามถึงของกินกันเลยนั่นนายเอก แบบนี้เนี่ย แปลว่าท้องว่างมาตั้งแต่เช้าแล้วแน่ๆ แต่คงต้องปล่อยให้หิวไปสักพักหนึ่งก่อน ช่วงหน้ามาเจอกับเมนูต่างๆ แน่นอน
Thought a lot about this place and how I'd never come back again. You know that I've thought a lot about my past and all the time.
บรรยากาศสไตล์ loft modern ของที่ร้าน Le NOIR Cafe and Restaurant ทั้งดูผ่อนคลาย สบายๆ สวยงาม ทำให้ลูกค้าของที่นี่ แวะเวียนกันมาเป็นระยะระยะไม่ขาดสายตลอดทั้งวัน แถมมีหลากหลายเมนู ที่พร้อมให้เลือกสรร ทั้งอาหาร กาแฟ เค้ก และยังมีอย่างอื่นอีกมากมายเลยทีเดียว
ทำอะไรไม่ค่อยเกรงใจเลยน่าดูมากเลยนี่อยากจะบอกว่าถ้าแค่พอพูดถึงเรื่องอาหารแล้วเนี่ยพี่ชักอยากจะเห็นเมนูต่างๆเพื่อที่จะมารีบทานเลยได้ไหมเนี่ยฮะ
อะไร ว้าย
ทำไม
เคยอดใจรอใครเขาเป็นบ้างไหมคะพี่เอกคะ
โอ้โหพี่เนี่ยชอบชิงสุกก่อนหามอยู่แล้ว
ดูสิคะ
<laughs> ถ้าอยากอะไรแล้วนี่รอไม่ได้
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคะดูเลยสิคะ
ทำไมอ่ะ อ้าว
ใช้คำเนี่ยไม่เหมาะกาลไม่ถูกต้องกาลเทศะไม่เหมาะเลยไม่เหมาะสมมาก
นี่แหละพี่เอก
เออใช่ค่ะนี่แหละค่ะคือพี่เอกค่ะ <laughs> เออว่าแต่ว่ารู้ไหมคะว่าวันนี้ร้าน
อยู่เฉย
Le NOIR เนี่ยเขาเตรียมอาหารให้เราอะไรได้มาลองลิ้มชิมรสกันบ้างในวันนี้ รู้ไหมคะพี่เอกคะ
ๆไม่รู้ซาลีรู้เหรอ
รู้สิคะแหมพี่เอกนี่หนูมานั่งเป็นต้องบอกว่าเป็นชั่วโมงแล้วนะจ๊ะ
ไอ้ยะ โอ้โห
รู้ไหมว่ามีอะไรบ้างมาดูในเมนูเลยจ้า
อ่ะมีอะไรบ้าง จัดมาเลยอยากเห็น
นี่นะคะอย่างแรกค่ะดูค่ะ ปลาตัวโตๆเลย
น่ากินนะเนี่ย
สเต็กปลากระพงสามรสแค่ดูรูปเนี่ยนะจ๊ะโอ้โหน่ากินแล้วอ่ะ
พี่นี่ชอบกินสเต็กมากอะไรอีกมีอะไรอีกมั้งเนี่ย
แล้วก็มีส้มตำกุ้งฟูค่ะ กุ้งนี่ตัวใหญ่ๆเลยนะจ๊ะเน้นๆนะจ๊ะ
ส้มตำกุ้งฟูเป็นยังไงวะ
อ่ะ เดี๋ยวต้องไปดูกัน
อ่ะโอเค
แต่ตามภาพแล้วสวยมาก ภาพอาหารน่าทานมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
อยากจะเห็นมีอะไรอีก
อ่ะอย่างที่สามนะคะ เนื้อสันนอกออสเตรเลียย่างจิ้มแจ่วว้าววันนี้แบบว่าผสมผสานเนาะ
เออเออ
เป็นแบบว่าเนื้อแบบแล้วก็มาย่างแล้วก็จิ้มแจ่วด้วยเป็นอีสานนิดๆอ่ะน่าทานมากเลย
อย่างนี้ต้องลอง
อ่ะแล้วก็มีแกงส้มชะอมกุ้ง
อ่าแกงส้ม
อ่ะ ต่อมานะคะ ไก่สลัดครีมมะนาวนั่นเองแหมฟังชื่อน่ากินไหม น่าทานเนาะมีแบบว่าแปลกๆเยอะ
น่าทานมากงี้
แล้วก็อย่างสุดท้ายแซลมอนย่างยำวุ้นเส้นอุ้ยอันนี้ชอบมากเลยเหมาะกับผู้หญิงสวยๆอย่างสาลีเนาะ
มีอะไรอีกไหม นี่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  จะอิ่มแล้วนะคุณผู้ชม
อะไรเนี่ยหมดแล้วหมดแล้ว
แต่แต่ละชื่อเนี่ยพี่ไม่ค่อยเคยเห็นแล้วนะแบบพอเราดูดูแล้วเนี่ยอยากจะแบบ
ดูภาพแล้วอยากทานอ่ะ
ไม่ไหวแล้วแบบนี้
อ๋อพูดมาสักขนาดนี้คุณผู้ชมคงอยากเห็นภาพแล้วล่ะ
รู้สึกว่านี้จะเปรม ถูกต้องพี่ก็อยากเห็นเหมือนกันว่า
อ่าอยากเห็นแล้วใช่ไหม
หน้าตาอาหารจริงๆนี่เป็นอย่างไรอ่ะไปดูเลยไหม
โอ้ อ่ะ
Stuck inside this jet airliner, rolling on a street of clouds, watching as the red lights fading in and out. I really meant to write you a letter, couldn't get past hello, hoping that you'd understand and I read it slow.
คุณผู้ชมคะแล้วเมื่อรอบที่แล้วนะคะ ที่สาลีแนะนำเมนูอาหารไปนะคะ ก็มาอยู่ตรงหน้านี้แล้วค่ะ
อืม
ว่าแต่ว่ามีอะไรบ้างนะ
อืมทานเลยใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อหยุดนบัดนาวเลยนะคะพี่เอกคะห้ามเลยค่ะ
อ่ะ ทำไมอ่ะ
อย่าเพิ่งชิมนะคะเรารู้แล้วเหรอคะว่าที่วางอยู่ตรงหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้พี่นุชแนะนำเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง
<laughs> ก็ไม่รู้ก็มันหิวนี่ อ่ะให้พี่นุ้นแนะนำก่อนเลยดีกว่าอ่ามีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นออเดิร์ฟนะคะ ไก่สลัดครีมมะนาวค่ะ
ครับผม
ครีมมะนาวที่นี่อร่อยมาก ลูกค้าต้องขอเพิ่มตลอดเลย
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีรสเปรี้ยวรส
อืม
ค่ะ
หวาน
และที่วางข้างล่างเรียกว่าอะไรคะที่เป็นฝอยๆอะค่ะ
เนี่ยอะไรเงี้ยอะไรครับ
เป็นใบคะน้าทอดกรอบค่ะ เวลามันทานมันจะเข้ากันพอดีเลยกับไก่
อ๋อคือสามารถทานได้ด้วยแหละเนาะ
อืม
ใช่ค่ะ
แหมน่าทาน
ค่ะ
It's easy to believe I love you, knowing that I just can't stay. One more day, I can fit on the head of a
ต่อไป
ค่ะ
นี่เลยครับ
เป็น ส้มตำค่ะ
นี่นะคะเมนูนี้
อันนี้เป็น
เป็น
เลย
ส้มตำ
ส้มตำกุ้งฟูค่ะ
ค่ะอ๋อส้มตำอ๋อค่ะ
อ๋อส้มตำกุ้งฟูที่พี่อยากเห็นไงตอนแรก
รสชาติส้มตำที่นี่สามรสนะคะ
ค่ะ
มีทั้งเปรี้ยว หวาน
ค่ะ
ครับ
เค็ม ครบเลย
อืมค่ะทำไมถึงเลือกนำกุ้งมาใช้คะ
อืม
เป็นเพราะว่าเราได้วัตถุดิบมา
ค่ะ
แล้วสดมาก เราอยากจะเอามาเสนอให้ลูกค้า
อืม คือเป็นการที่แบบว่าเหมือน
ชิม
mix เนาะ
ค่ะ
คือแบบว่าปกติเราจะเห็นเป็นปลาดุกฟูอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการ
ใช่
mix mix มาเนาะ
อันนี้เป็นกุ้งฟู
ใช่ค่ะ
Goodbye, September, the saddest of words. School days are over and down on the playground the birds don't sing for free like they did.
มาที่เมนูต่อมาเลยค่ะ
เอาต่อไปเป็นอะไรครับอันนี้
แล้ว แซลมอนย่างยำวุ้นเส้นค่ะ เมนูของสาวๆนะคะ
ค่ะ อ่ายังไงบ้างคะ
อันนี้มีความพิเศษอยู่ตรงไหนบ้างครับ
อยู่ที่ว่าปกติถ้าเป็นยำวุ้นเส้น
อืม
ที่อื่นเนี่ย
ครับ
ก็จะใส่ถั่วลิสง แต่ว่าเราใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์
อื
เข้าไป
อืม
ม
เวลาทานมันจะมัน เมนูต่อมาเป็น
อะไรครับน่ะ
ค่ะนี่ค่ะ
เนื้อย่างจิ้มแจ่ว
อ
โอ้โหื
มค่ะ
ของผมเลยอันนี้
ค่ะ
พิเศษก็คือว่าที่นี่ใช้เนื้อออสเตรเลียนำเข้านะคะ
อืมเนื้อ
เนื้อจะนุ่ม
อืม
ตัวนี้ก็นำเข้ามาด้วย
มาก นุ่มแล้วก็หอมค่ะ
ค่ะ
ลักษณะเด่นของเนื้อออสเตรเลียนี่จะนุ่มด้วยแล้วก็หอมด้วยใช่ไหมครับ
นุ่มค่ะเพราะว่าเป็นวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้า ฉะนั้นไขมันเขาจะหอม
อืม
ปกติถ้าวัวเลี้ยงด้วยธัญพืช
ครับ
ไขมันจะไม่หอม
จะต่าง
ทางร้านก็จะมีซอสเหมือนกันมี
ครับ
อ๋อมีซอสด้วย
หลายซอสแต่ว่าลองทานกับจิ้มแจ่วแล้วเนี่ย
อืม
อร่อยถูกปากมากค่ะ
จะ
อ่ามาที่เมนูต่อมาเลยค่ะ
ต่อมาเลยครับอันนี้
ต่อมาเป็นสเต็กปลากระพง เป็นเนื้อเป็นชิ้นเลยนะคะ
อืม
อ๋อ
หนา
ชิ้นใหญ่
อันนี้
แล้วก็
มาก
คือไม่มีก้างเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็เอามาทอดแล้วราดซอสสามรสค่ะ
ค่ะ
อืมซอสสามรสก็
เป็นสูตรของทางร้านผสมกับผลไม้
สูตรเฉพาะอ๋อเฉพาะอีกแล้ว ต้องอร่อยแน่
ค่ะ
คำว่าสามรสได้ครบทุกรส
ค่ะ
ๆอืม
แล้วก็นอกจากทุกรสแล้ว
ค่ะ
สายตาก็ต้องได้รับประทานด้วยทางสายตาก่อน
อ๋อ
ว้า
โหนี่แบบพี่นุชนี่นอกจากจะทำอาหารแบบว่าน่าทานแล้วนะคะคุณผู้ชมยังแบบว่าคิดถึงแบบว่าการบำรุงร่างกายให้แบบมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ดีด้วย
เฮ้ย ท้องร้องแล้ว นี่แหละ อาหารตาและอาหารท้อง
อ่า
สุดยอดเลย
แล้วก็
พี่เอกเรา
เรื่องของต้มแกงก็จะเป็นแกงส้มชะอมกุ้ง
ค่ะ
ก็ที่นี่รสชาติจะเข้มข้น
ค่ะ
อืม
ค่ะ น้ำ น้ำแกงส้มนี้เราจะต้มเคี่ยวแล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปด้วย
ค่ะ อื
อืมมันจะได้
ค่ะแล้วก็
มค่ะ
ความเข้มข้นนะ
หอมกระชายมาก
ยังไงใครที่สนใจเนาะก็สามารถแวะมาได้นะคะแบบว่าสามารถมาทานได้เลยเมนูแต่ละเมนูนี่น่าทานมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม
อืม ครับผม ถูกต้องครับ
She says groovy like it's nineteen sixty-nine. Oh yeah. Gives me peace and love, makes me feel so fine. She's got some crazy notions, but I don't mind at all.
โอ้โหน้องสาลีนี่เลอค่าเลิศล้ำจริงๆนะอาหารของที่ Le NOIR เนี่ย
ท่องมานานหรือเปล่าเนี่ยไอเลอค่าเลิศล้ำเนี่ย
เหลือกำไม่รู้ว่าก็อลังการขนาดนั้น
ถูกต้องแล้วค่ะถ้าอยากมาเนี่ยต้องทำยังไงคะ
ทำไมอ่ะ ก็โอ้โหถ้าอยากมาเนี่ยก็มาที่ตลาดไทนี่แหละโซนต้นไม้ซอยห้านี่เองอ่าอร่อยแน่นอน
โอ้ซอยห้านี่เอง ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ที่เราทานปลากระพงสามรสไปพี่เอกชอบนี่คะ
ทำไม นี่คุณใจตรงกับผมมากเลยนะครับเนี่ย
ตรงใจใจตรงเอาแม่เจ้า
ชอบ ชอบมากๆเหมือนกันเดี๋ยว
จริงเหรอ
เดี๋ยวจะแอบไปดูในครัวสักหน่อยครับว่าเขาทำมันยังไง
นี่คุณผู้ชมคะที่พี่เอกเขาต้องทานปลาที่เขาชอบปลาเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยสมองไม่ค่อยดีค่ะเฮ้ยไม่ใช่เอาเป็นว่า
ทำไม ผมสมองดีนะดู อะไร
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราก็จะให้พี่เอกเนี่ยค่ะเข้าครัวแล้วก็ยังมีของหวานนะคะที่นี่เขายังมีของหวานนะพี่เอก
อ่ะ อะไร
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารวบยอดไปเลยดีกว่าเราก็จะเข้าครัวกันแล้วก็ไปคุยถึงเรื่องของหวานของที่ร้าน Le NOIR กันค่ะในช่วงหน้า
You're telling me you've really got to go. You say you're sorry and you call me, but I know there's a chariot waiting with the wheels on fire in the dark velvet strains of a midnight choir. And you don't hear me now, no, you don't hear me at all. No, not a word at all.
คุณผู้ชมครับตอนนี้เอกได้หนีเข้าครัวนะครับแอบน้องสาลีมาเรียบร้อยแล้วนะครับลองชิมสเต็กดูอร่อยมากเดี๋ยวเรามาแอบดูว่าในครัวเขาทำมันยังไงและตอนนี้เอกอยู่กับเชฟมือหนึ่งก็คือพี่เข็มนั่นเองครับนี่ครับ
ครับผม
I know there's a chariot waiting with the wheels on fire in the dark velvet strains.
ทานสเต็กปลากระพงใช่ไหมครับปลากระพงสามรสอร่อยมากเลยครับ
ใช่ผมมันเป็นปลากระพงสามรสครับผม
ครับก็เลยอยากจะแบบเข้ามารบกวนให้พี่เข็มเนี่ยโชว์การทำให้ดูหน่อยไหมครับว่าทำยังไงครับผม
ครับผมได้ครับได้ครับ
ก่อนอื่นเลยเออส่วนประกอบจะมีอะไรบ้างครับ
ส่วนประกอบนะครับ
โอ้โหอย่างนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยว รบกวนลงมือทำเลยได้ไหมครับ
ครับผม
ครับผมไปเลยลุย
อันดับแรกก็ต้องเปิดเตาอุ่นน้ำมันให้พอร้อน จับเนื้อปลาคลุกแป้งแล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไปทอด ประมาณ แปดถึงสิบ นาที ระหว่างรอก็ไปจัดจานผักกันสักหน่อย พอปลาสุกก็พักสะเด็ดน้ำมัน จัดวางลงจานรอไว้ จากนั้นก็ตั้งกระทะ ราดน้ำสามรสลงไป ตามด้วยองุ่น สับปะรด พริกหวาน และมะเขือเทศราชินี ผัดให้สุกเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ราดลงบนตัวปลาที่เตรียมไว้ เท่านี้ก็จะได้เมนูอันขึ้นชื่อของที่ Le NOIR อย่างสเต็กปลากระพงสามรสเมนูนี้แล้ว
There's a chariot waiting with the wheels on fire, the dark velvet strains of a midnight choir.
โอ้โห คุณผู้ชมคะที่อยู่ตรงหน้าสาลีน่าทานมากๆเลยค่ะ ว่าแต่ว่ามีอะไรบ้างคะพี่นุชคะ
มีกาแฟค่ะ คาปูชิโน่ร้อนนะคะ
ค่ะ
ที่นี่คาปูจะทานกับช็อกโกแลตเลย
อ๋อ อ๋อ ก็คือว่าจะทานกับช็อกโกแลตตัวนี้เลย
ใช่ ที่ยุโรปเขาทานอย่างนี้กันนะ
อา ว่าแต่ว่านี่ช็อกโกแลตนี่คือช็อกโกแลตอะไรคะ
อันนี้เป็น White Diamond แล้วก็อันนี้เป็น
ค่ะ
milk chocolate
ค่ะ
นำเข้าจากอิตาลีค่ะ
อ๋อ คือว่าทางร้านนำเข้ามาด้วย
ค่ะ
ค่ะ แล้วอันนี้นะคะที่เห็นอยู่มีหลากหลายมากๆเลย
ใช่ อันนี้เค้ก homemade ของที่ร้านนะคะ
อ๋อ อันนี้จะเป็น homemade ของที่ร้าน ก็คือจะมีให้เลือกเนี่ยหลากหลายเลยหน้าตาให้เลือกนะคะ
ค่ะ
แล้วที่เห็นอยู่ด้านข้างนี่ล่ะคะ เป็น signature dish ของทางร้านเลยหรือเปล่าคะ
อ่า ใช่ค่ะ
อา
ถ้าถ่ายใกล้ๆจะเห็นว่า
พิเศษยังไงบ้างเอ่ย
มีมีมีช้อนแล้วก็มีส้อมด้วย
อ๋อ
ตัวนี้เป็นบลูเบอรี่ crumbleชีสเค้กทานกับ
ค่ะ
ไอศครีม homemade บลูเบอรี่โยเกิร์ตค่ะ
ค่ะ อ๋อ เป็น home homemade เหมือนกัน
ใช่
อ๋อค่ะ
อันนี้จริงๆแล้วเป็นเจลาโต้นะคะ เป็นไอศครีมของอิตาลีค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เนื้อจะเนียนมาก
ค่ะ แล้วที่โรยอยู่นี่คือเป็นผงอะไรคะ
เป็นโอริโอค่ะ แครกเกอร์
อ๋อ เป็น Oreo cracker ที่ปั่น
ทานแล้วจะกรุบๆเข้ากัน
เอาไปบดแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาโรย
ใช่ค่ะ
เอางี้ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้พี่นุชนะคะฝากร้านหน่อยค่ะกับคุณผู้ชม ว่าการเดินทางมายังไงนะคะ ร้านอยู่ที่ไหน
ก็ร้านเราอยู่ที่
ค่ะ
ตลาดไทนะคะ โครงการต้นไม้ซอยห้าค่ะ ก็ในย่านนี้ก็จะมีร้านลักษณะนี้ค่ะ
อืม
แค่ร้านเดียว
ค่ะอา
ก็อยากให้ทุกคนมาชิมกันนะคะ ก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า สาม สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ หรือว่าเข้าไปคลิกในเฟซบุ๊กได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ชื่อว่า Le NOIR ค่ะ
อืม นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อว่าร้าน Le NOIR นั่นเองนะคะ ยังไงนะคะก็ขอฝากกับคุณผู้ชมไว้นะคะว่าอาหารก็อร่อยนะคะ แล้วก็เค้กเนี่ยก็อร่อยมากๆเช่นเดียวกันนะคะ มีหลากหลายเมนูให้เลือกเลยทั้งอาหารหวานอาหารคาวนะคะอาหารฝรั่งอาหารไทยโอ้โฮเยอะแยะมากมายเลยนะคะยังไงก็ขอฝากคุณผู้ชมนะคะกับร้าน
ใช่ค่ะ
Le NOIR นะคะและสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่นุชมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
But me, there's a chariot waiting with the wheels on fire, and the dark velvet strains of a midnight choir. And you don't hear me now, no, you don't hear me at all. No, not
จากที่ได้มาตลอนชิมกันที่ร้าน Le NOIR Cafe and Restaurant กันในวันนี้ ก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศแบบ Loft Modern จริงๆ แบบนี้ต้องหาเวลามากันให้ได้เลยเชียวนะครับคุณผู้ชม เพราะร้านนี้จะต้องเป็นหนึ่งในร้านดวงใจของใครหลายๆคนแน่นอน และช่วงปลายปีนี้ พี่มานพและพี่นุชแอบบอกเอาไว้ด้วยว่า จะได้พบกับสาขาที่สองของ Le NOIR Cafe and Restaurant อีกด้วย
me now, no, you don't hear me at all. No.
มาออกมายังกับเจ้าชายฝรั่งเศส
Bonjour monsieur
มาบงชุงมองชูอะไรไม่รู้ โอ้โห
อะไรอ่ะ
ยังไง
ก็แบบทักทายไงจ้าทักทายแหมวันนี้นี่ตัวเองก็บอกว่าได้ไปกินนู่นกินนี่มาสิ
อ่ะตะกี้แอบไปในครัวมาได้ไปกินสเต็กปลากระพงสามรสด้วยดูเขาทำด้วยเป็นไงสุดยอด
จ้า ไอ้ยะแหม
เด็ดมาก
อย่าว่าแต่คุณพี่นะคะคุณน้องก็เหมือนกันค่ะได้ไปกินบลูเบอรี่
กินอะไร
crumble ชีสเค้ก
เฮ้ยได้ไงเนี่ยโอ้โหเครื่องเลยเนี่ยกินของหรูด้วย
แน่นอน
โอ้โห
แหมวันนี้เรามาตลอนชิมนะคะแบบว่าเราสองคนเนอะก็ต้องขอขอบคุณร้านที่ให้เรามาตลอนชิมด้วยกับร้าน
อ่ะ Le Noir Cafe and Restaurant ครับอ่า
อ่านะคะที่เราสองคนได้มาตลอนชิมกันเนอะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
หมดเวลาแล้วใช่ไหม
ใช่หมดเวลาแล้วไม่อยากให้หมดเลย
อืมวันเนี้ย วันนี้น้องสาลีแอบมาคนเดียวเดี๋ยวคราวหน้าคุณผู้ชมแอบโทรมาบอกเองนะเดี๋ยวจะไปคนเดียวมั่ง
แหม
เติม ศูนย์ แปดหนึ่ง สี่ ห้า หก หก ศูนย์ สี่ สี่ หรือไปกดไลค์ได้นะครับที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็ม เอส เอส ปทุม
ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะคราวหน้าสาลีก็จะขอตามไปอีก <laughs> ก็ขอตามไปอีกเนาะแต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกับเราสองคนได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้านะคะกับรายการ
อ่าถูกต้อง งานไง งานไง อ่า คู่หูตลอนชิม
คู่หูตลอดชิมวาไรตี้ดีๆค่ะ
สำหรับคนรักอาหารวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไป
ไป ไปคนเดียวคนนี้ไม่ต้องมาควงแล้ว
เอา เอาอย่ามาเป็นคนแบบนี้รอด้วย
รอขนาดนี้ โอ้โห
She says groovy like it's nineteen sixty-nine. Oh yeah. Gives me peace and love, makes me feel so fine. She's got some crazy notions, but I don't mind at all. 'Cause each time she comes around.